บ้านด้วยกันนะครับผู้ใหญ่เกษณีแจ่มจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งโนนปากแดด นะผู้ใหญ่เพียรวันเจนจบ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองโนนทอง ผู้ใหญ่บุญสร้อยแก้วแสงผู้ใหญ่บ้านหมู่หกโนนสมอ ผู้ใหญ่บางออนจันนาหมู่แปดโนนในไล่หมู่บ้านนะครับสี่หมู่บ้านด้วยกัน นะแล้วก็พี่น้องวันนี้เท่าที่เห็นก็มากัน หลายหมู่บ้านหลายตำบล โดยเฉพาะท่านนายกอำนวย กับเจสุนะครับวันนี้มาร่วมบุญด้วยเนาะขออนุโมทนานะเดี๋ยวทาง หลายการร้องมีบุญงานบุญอะไรก็ส่งข่าวมานะครับเราจะได้ไปร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ แต่เมื่อปีกายนี้ไป พระป่าเก้าวัดเนาะพระป่าเก้าวัดนะครับก็ไปทำบุญกันไปกันเยอะนะครับหลายการร้องวัดหลายการร้องก็กำลังที่จะสร้าง ศาลาการประเรียนนะครับนะก็ อย่างท่านพระครูอรวรรณท่านได้ประชาสัมพันธ์เป็นสะพานบุญให้ญาติโยมว่า ร่วม ก่อสร้าง เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาการประเรียนของวัดลายกระล้อมนะครับท่านจะประกาศทุกวัน วันจันทร์วันอาทิตย์นะโดยคลื่นร้อย นะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยแล้วก็มีพี่น้องจากหมู่บ้านฟากทุ่ง ก็นำโดยคณะกรรมการโอ้ ขอบใจจ้าโอ้ยเก่งนะเนี่ยตัวเล็กเอาหนังสือมาให้ <laughs> นะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณอุบลสายจิต และครอบครัว นะท่านพระครูท่านบอกเป็นแม่บ้าน ยังโสด นะใครสนใจติดต่อได้นะที่ผู้ใหญ่บางออนจันนาคนะครับร่วมบุญด้วยหนึ่งร้อยบาท ขอประกาศอนุโมทนาสาธุนะขอให้เจอเนื้อคู่นะป้าอุบลนะ <laughs> นะก็ จิตใจดีนะครับแต่มาช่วยครัวช่วยงานวัดกันตลอดนะครับ นะก็ยังมาอยู่เรื่อยๆนะครับร่วมทำบุญกันเนาะเดี๋ยวบางคนบอกโอ้ยวันนี้
แล้วยายเป็นไงเหนียวไหม
บางคนทอดทิ้งวัดแก้วสุริฉาย นะไม่ได้ทำบุญเลยเนี่ยอย่างท่านผู้ใหญ่ลาบอกนะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจก็นึกตลอดนะไม่ได้ทำบุญกับวัดแก้วสุริฉายอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ยังนึกฉะนั้นในช่วงนี้ ท่านใดยังไม่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลก็ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้เลยเนาะ และอย่างน้อยๆวันนี้อย่าลืมนะ ท่านที่มาแล้วอย่างน้อยไปจับใบพายสักหน่อยหนึ่งนะครับ ใบพายนี่ท่านเจ้าว่าท่านก็ลงน้ำมาเลยนะครับ น้ำเมตตา มหานิยม นะ ควรแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยต่างๆนะท่านก็ลงน้ำมาให้ นะครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศล นะครับ นะ เอาก็เริ่มบอกแรงกันนะผู้ใหญ่บางออนนะ พิมพ์ใจจะได้ น้ำหนักจะได้ยุบหน่อยออกแรง <laughs> นะ เริ่มเริ่มเดี๋ยวแล้วอ๋อป้าพะเยา โอ้ยนี่นะแฟนแฟนแฟนคลับจะพิมพ์โอ้ยขอบคุณเจ้าลูกจ้าโอ้ นะ นะป้าพะเยาคุ้มแปลกอายุแปดสิบ
ลุงทองลุงทอง
แปดสิบสองแล้ว
โอ้ยยิ้มสวย
ยังเดินคล่องแคล่ว
<laughs> ผู้หายถ่ายวิดีโอ
เลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปหาพี่จำลองก่อนแหมนั่ง <laughs> สบาย <laughs> เอ้ย อันนี้พักยก
นะป้าพยายามก็แปลจากบ้าน โอ้เดินมาด้วยนะป้าเนี่ยเนาะจากมหาดหวาน
<laughs> พี่ยาย
เมื่อก่อนนี่เดินไป ลานกระบือไปหนองกระสานที่เดินสบาย ทีนี้พอมีถนนก็เดินไม่ไหวแล้ว เออ
วิดีโอ
คนเราก็แปลกเนาะตอนที่ยังยังเป็นทางล้อทางเกวียนอยู่เนี่ย นะก็เดินไปได้สบาย นะไม่ปวดไม่เมื่อย ไม่เหนื่อย แต่พอมีถนนลาดยางขึ้นโอ้ยเดินไปหน่อยเดียวไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องขออนุโมทนานะครับทุกท่านที่มา ร่วมบุญร่วมกุศลโดยมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอลานกระบือ นะหลวงพ่อท่านพระครูสิริวชิรานุรุตนะครับวันนี้ท่านมา ด้วยความเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับนะแล้วก็มี ปวุโสนะครับหรือปอใหญ่ท่าน ปวุ